ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอุปนิสัย 7 ประการ เพื่อประสิทธิผลสูง 1. ต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน เราต้องเป็นฝ่ายริเริ่มและรับผิดชอบในการกระทำทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น การกระทำของเราย่อมเกิดจากการเลือกของเราเอง อยู่บนพื้นฐานของคุณค่ามากกว่าผลจากเงื่อนไข 2. เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายภายในใจ หมายถึงคุณต้องรู้เป้าหมายอย่างชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร ต้องการจะไปไหน เพื่อจะได้เข้าใจว่าคุณจะขยับไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องได้อย่างไร 3. ทำตามลำดับความสำคัญ การบริหารที่ดีที่สุดคือการทำทุกอย่างตามลำดับความสำคัญ การบริหารก็คือการจัดระเบียบวินัยเพื่อทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ และหัวใจของการบริหารคือเวลา 4. คิดแบบชนะ เป็นปรัชญาโดยรวมที่มนุษย์พึงปฏิบัติต่อกัน เป็นการมองว่าชีวิตควรเป็นไปเพื่อความร่วมมือร่วมใจ ไม่ใช่เพื่อการแข่งขัน เพราะความสำเร็จของคนหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าต้องทำให้อีกคนหนึ่งเสียหายหรือต้องแย่งชิงจากคนอื่น 5. เข้าใจคนอื่นก่อนที่จะทำให้คนอื่นเข้าใจเรา ยิ่งคุณสามารถทำความเข้าใจคนอื่นได้ ลึกซึ้งเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้ความศรัทธามากขึ้นเท่านั้น เมื่อคุณเข้าใจความรู้สึกของคนแต่ละคนเป็นอย่างดีแล้ว ความแตกต่างจะไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป 6. ประสานพลัง หมายถึง การรวมข้อดีของอุปนิสัยทั้งหมดมารวมเข้าด้วยกัน เพื่อทำงานใหญ่ให้สำเร็จ 7. ลับเลื่อยให้คม โดยทั่วไปแล้วหมายถึงการแสดงพลังขับเคลื่อนที่มีอยู่ในตัวบุคคล แล้วนำออกมาใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยใช้อย่างฉลาดและสมดุล สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องนำเสนอเพียงเท่านี้